بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องครับ อัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างจิตใจ และทำให้หัวใจของมนุษย์นั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญของร่างกาย และแน่นอนนะครับท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า หัวใจนั้นคือ หัวหน้าของร่างกายถ้าหากว่าหัวหน้านี้ดี อวัยวะส่วนอื่นก็จะดีไปด้วยแต่ถ้าหากว่าหัวใจเสีย อวัยวะส่วนอื่นก็จะเสียไปด้วยดังคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า วะอินนะฟิลญะซัดมุดฆะอิซาซะละฮัตซะละฮันญะซัดกุลลุ วะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันญะซัดกุลลุอะลาวะฮิยะกัล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพึงทราบเถิดว่าแท้จริงแล้วในร่างกายเรานั้นมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง หากว่าเนื้อก้อนนั้นดี ร่างกายส่วนอื่นก็จะดีตามไปด้วยแต่ถ้าหากว่าเนื้อก้อนนั้นไม่ดี ร่างกายของเราในส่วนอื่นๆก็จะไม่ดีไปด้วย และสิ่งนั้นก็คืออัลกอลหัวใจนั่นเองพี่น้องครับมันเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะแบ่งแยกระหว่างความอีมาน ความศรัทธาความยำเกรงของเราหรือการปฏิเสธการกลับกรอกการมีภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกว่าอัตตักวาฮาฮุนาวะยุชีรุอิลาซัดริฮิซะลาสมารอต ท่านนบีเนี่ยกล่าวเน้นย้ำถึง3ครั้งและท่านนบีก็ทำมือชี้นิ้วไปที่หน้าอก นะครับชี้ไปที่หัวใจว่านี่แหละอัตตักวาฮาฮุนาความยำเกรงมันอยู่ตรงนี้ความยำเกรงมันอยู่ตรงนี้นะครับถึง3ครั้งด้วยกันเป็นการบ่งชี้ให้รู้ว่า ความอีมานความศรัทธาหรือการปฏิเสธมันขึ้นอยู่กับหัวใจของเรา ฉะนั้นการศรัทธาหรือการเชื่อมั่นการพูดและการกระทำการเชื่อมั่นด้วยกับหัวใจนี่แหละครับเป็นหนึ่งในหลักศรัทธาที่ถูกต้องนะครับในคำนิยามทางวิชาการบอกว่าการศรัทธานั้นคือการยึดมั่นด้วยกับหัวใจของเรา และก็การกล่าวออกมาด้วยกับวาจาและการกระทำด้วยกับหัวใจและอวัยวะต่างๆหากว่าเราบอกว่าเราศรัทธาหรือเราปฏิบัติแต่หัวใจของเรานั้น ยังไม่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการอีหม่านที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ฉะนั้นพี่น้องครับ การงานของจิตใจนั้นหมายถึงการงานที่กำเนิดมาจากหัวใจ และการเชื่อมโยง นะครับต่อการปฏิบัติและคำพูดนะคือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เมื่อเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราเชื่อมั่น นะครับเราเชื่อยึดมั่นอย่างแน่วแน่ เราก็ต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์เมื่อมีความรักมีความกลัวมีความหวังมีความเมตตาแล้วเนี่ยอยากจะให้อัลลอฮ์เมตตาเราเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ทางด้านจิตใจเนี่ยมันมีมากมายพี่น้องกับความกลัวความยำเกรงนะครับการมอบหมายความอดทนนะครับการมีสมาธิเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่บ่งชี้ถึงบุคคลหนึ่งที่เขานั้นมีการงานที่ดีจากหัวใจของเขานั้นทุกอย่างทุกการงานที่มาจากหัวใจนะครับแล้วมันก็จะต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างเช่นการโอ้อวดการไม่บริสุทธิ์ใจ นะครับหรือการไม่มั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการโกรธเกลียด นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราทุกคนนั้นปฏิบัตินะครับเพราะว่าการงานที่เราเรียกว่าเนียดเนี่ยมันมีผลสำคัญอย่างมากที่จะทำให้อิบาดะห์ของเรานั้นถูกตอบรับ นะครับการเนียดอันนียะห์นะครับในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหมายถึงอะไรพี่น้องครับการเนียดคืออะไรครับพี่น้องการเนียดคือความต้องการความปรารถนาการมีเจตนานะครับการงานของเราจะถูกตอบรับหรือไม่ตอบรับนั้นขึ้นอยู่กับเนียดของเราขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ของเราเราจะละหมาดเพื่อใคร เราจะถือศีลอดเพื่ออะไร นะครับเราจะขอดุอาเพื่ออะไรนะครับสิ่งเหล่านี้มันย่อมที่จะมีผลต่อการตอบรับในสิ่งที่เราปฏิบัติเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาตแท้จริงแล้วการงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับการเนียดวะอินนามะลิกุลลิมริอินมานาวาและแน่นอนทุกคนย่อมจะได้รับผลตอบแทนตามที่เขาเนียดเอาไว้เจตนาเอาไว้นะครับนี่คือความหมายหะดีษบทหนึ่งที่ท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยได้ให้ความสำคัญมากท่านเนี่ยจะเขียนหะดีษบทนี้ไว้เป็นหะดีษบทแรกนะครับพูดถึงเจตนาของท่านนะครับว่าเพื่ออะไรเขียนหนังสือเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้นะครับมันอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นประโยชน์แก่บรรดามุสลิมทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอิบนุมุบารอกได้กล่าวว่าการงานที่เล็กน้อยนั้นมันจะเพิ่มพูนมากมายด้วยกับการเนียด และการงานที่มากมายนั้นมันอาจจะทำให้ลดน้อยด้วยกับการเนียด หมายความว่าอะไรครับพี่น้องครับ เพราะว่าความสำคัญของการเนียดการเจตนาฉะนั้นเราทำสิ่งเล็กน้อยแต่ความดีน้อยๆอันเนี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เรามีความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงแล้วมันจะทำให้ คุณงามความดีที่เราทำเล็กน้อยนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นอันเนื่องมาจากการเนียดบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ แต่อิบนุมุบารอกบอกว่าการงานที่ใหญ่ๆนะครับการถือศีลอดการละหมาดการบริจาคเงินมากมายเนี่ย นะครับมันอาจจะทำให้สิ่งนั้นลดน้อยลงอันเนื่องมาจากการที่คุณนั้นเนียดไม่บริสุทธิ์ไปทำฮัจญ์อยากจะเป็นฮัจญี ไปละหมาดเพื่ออยากจะให้เขารู้ว่าฉันเนี่ยอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อการโอ้อวดอันนี้แหละครับ ทำเยอะ แต่ได้น้อยทำน้อยแต่ได้เยอะ อันเนื่องมาจาก เจตนาของเรานั่นเองนะครับท่านฟูไดได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจากท่านคือการเนียดของท่านความปรารถนาของท่าน หากว่าการงานนั้นทำเพื่ออัลลอฮ์จะเรียกว่าอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ หากว่าเราไม่มีความบริสุทธิ์ใจแล้ว การงานนั้นจะเรียกว่าอริยะหรือนิฟากคือการโอ้อวดหรือการกลับกลอกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับ มนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องหายนะนอกจากคนที่มีความรู้และคนที่มีความรู้นี่ก็จะเกิดความหายนะหากว่าเขารู้แล้วเขาไม่ปฏิบัติ และคนที่ปฏิบัตินั้นก็จะเกิดความหายนะหากว่าเขาเหล่านั้นไม่มีความบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่เขาทำฉะนั้นหน้าที่ประการแรกสำหรับมุสลิมทุกคนที่จะต้องภักดีต่ออัลลอฮ์จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเจตนาของเราเนียดของเรานะครับหลังจากนั้นก็ให้เขาปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับลงมือปฏิบัติมีความซื่อสัตย์มีความบริสุทธิ์ใจต่อสิ่งที่เราทำนะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นนะครับมันก็จะเป็นพวงผลที่จะให้เรานั้นถูกตอบรับจากอิบาดะห์ทั้งหลาย นะครับผมอยากจะหยิบยกหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับหะดีษบทนี้เป็นการพูดถึง ภาคผลและความสำคัญของการงานที่อยู่ในหัวใจของเรานะครับการเนียดของเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราว่า ฟะมันฮัมมาบิฮัสนะฟะลัมยะมันฮากะตะบะฮัลลอฮุละฮูอินดะฮูฮัสนะกามิละ ผู้ใดที่เจตนาที่จะทำดีนะครับแต่เขาไม่ได้ทำเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาก็จะบันทึกผลบุญให้กับเขาหนึ่งผลบุญนะครับเนียดพี่น้องครับเราเนียดจะทำอะไรก็ตามแต่เราไม่ได้ทำเนี่ยมีอุปสรรคอะไรก็ตามเราเนียดด้วยกับความบริสุทธิ์แล้วแต่เราไม่ได้ทำเนี่ยเนียดจะละหมาด2 รอกะฮ์ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเนียดจะบริจาค100 บาทปรากฏว่าออกไปไม่ได้นะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะบันทึกหนึ่งความดีอย่างสมบูรณ์ให้แก่เขา ฟะอินฮุวะฮัมมาบิฮาฟะอามิละฮากะตะบะฮัลลอฮุละฮูอินดะฮูอัชรฮะซะนาตอิลาซะบะมิอะดิอฟินอิลาอัฎอาฟินกะซีเราะห์ และนบีบอกว่าใครก็ตามที่เนียดแล้วเขาได้ทำในสิ่งที่เขาเจตนาไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบันทึกเขาให้10ความดี10ผลบุญจนถึง700เท่าหรือมากกว่านั้นอิลาอัฎอาฟินกะซีเราะห์ นะครับนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบียังกล่าวว่าวะมันฮัมมาบิซัยยิอะฮ์ฟะลัมยะมันฮากะตะบะฮัลลอฮุละฮูอินดะฮูฮะซะนะกามิละ และใครก็ตาม มีเจตนาที่ไม่ดีอยากจะทำชั่วนะครับแต่เขาไม่ได้ทำพี่น้องครับคืออยากจะไปอาธรรมต่อคนอื่นอยากจะนินทาคนอื่นอยากจะ แกล้งผู้อื่นเนี่ยแต่เขาไม่ได้ทำปรากฏว่ามีอุปสรรคมากมายจนกระทั่งว่าเขาไม่ได้ทำความชั่วที่เขาคิดเอาไว้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังบันทึกหนึ่งความดีให้กับเขา เนียดไม่ดีพี่น้องครับเนียดไม่ดีคิดไม่ดี นะครับ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังเมตตาเขายังบันทึกความดีให้กับเขา ฟะอินฮุวะฮัมมาบิฮาฟะอามิละฮากะตะบะฮัลลอฮุละฮูซัยยิอะฮ์วาฮิดะ แต่ถ้าใครก็ตามที่เจตนาที่จะทำไม่ดีแต่เขาได้ทำในสิ่งนั้น อัลลอฮ์ก็จะบันทึกให้เขาแค่หนึ่งความชั่วเท่านั้นซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความเมตตาความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเราอย่างมากมาย เนี่ยทำหนึ่งความดี แต่ยังไม่ได้ทำอัลลอฮ์ให้แล้ว ถ้าได้ทำอัลลอฮ์จะให้10เท่าจนถึง700และมากกว่านั้น เนี่ยทำชั่วแต่ยังไม่ได้ทำอัลลอฮ์ให้หนึ่งความดี และก็หากว่าเขาเนียดแล้วก็ได้ทำความชั่วอัลลอฮ์จะให้แค่หนึ่งความชั่วเท่านั้น นี่เป็นความเมตตาอย่างมากของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับแค่เราเนียดในสิ่งที่เป็นความดีเรายังไม่ได้ทำเนี่ยอัลลอฮ์จะบันทึกให้เขาแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงความ เมตตาของพระองค์แล้วก็พูดถึงจิตใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคนที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์แต่ไม่ได้ทำความชั่วคิดอย่างเดียวอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังมอบความดีให้กับเขานี่แหละครับพี่น้องคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เขาได้รู้ว่านี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา